สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่สามร้อยยี่สิบสอง ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็กำลังเสนอสิทธิประโยชน์ของ สาราวายุนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่สามร้อยยี่สิบสอง พ่ายแพ้โดยสมบูรณ์ หลังจากคำพูดของโจหยวนได้ดังขึ้น พื้นที่ทั้งหมดก็เงียบสงบลง ในขณะที่ความสนุกเริ่มแผ่กระจายขึ้นอย่างช้าๆ ถ้อยคำของโจหยวนได้สร้างความตกตะลึงมากจนเกินไป แม้แต่สมาชิกของศาลาวายุ หลายคนก็ได้แต่มองหน้ากันด้วยความสับสน ในขณะที่แม่ทัพใหญ่อย่างเซียวหงกลับไม่รู้จะทำอย่างไรดีไม่มีใครรู้ว่าทำไมโจหยวนถึงพูดคำที่เกินตัวเช่นนี้ เราต้องรู้ด้วยว่าในปีก่อนๆ สาราวายุได้เลือกของเหลือจากสาราทั้งสามเท่านั้น นี่จึงเป็นสาเหตุและเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสาราวายุมักถูกเรียกว่าหลุมฝังขยะ แต่โจหยวนได้ประกาศเกณฑ์การคัดเลือกเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบอันดับแรก นี่ตั้งใจจะไม่รับผู้มาใหม่ในปีนี้หรืออย่างไร เหตุใดผู้มาใหม่ที่มีอันดับสูงกว่าจึงจะยอมละทิ้งผลประโยชน์อันดีงามของศาลาเพลิงและหันมาเลือกศาลาวายุแทนกันเล่า ลู่เซียวค่อยๆกลับมามีสติอีกครั้งแล้วพูดด้วยเสียงหัวเราะเบาๆว่า หัวหน้าศาลาโจหยวน ตั้งใจจะยอมแพ้ในปีนี้ใช่หรือไม่เสียงของเขานั้นทำลายความเงียบทำให้ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นฟื้นจากอาการตกใจหลายคนพยายามกั้นหัวเราะอย่างสุดความสามารถแต่โจหยวนก็ไม่ได้สนใจการหยอกล้อของลู่เซียวพูดต่อไปด้วยน้ำเสียงสงบราวกับว่าไม่มีอะไรมาขัดจังหวะ ข้ามีบางอย่างจะเพิ่มเติมในคำพูดนั้น ในอนาคตจะมีการประเมินประจำปีที่เข้มงวดในศาลาวายุ สมาชิกที่ทำผลงานได้ไม่ดีพอจะถูกเพิกถอนสถานะ วุ่นวาย ความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกครั้ง แม้แต่การแสดงออกของสมาชิกศาลาวายุเองก็อดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนไปด้วยความประหลาดใจและสับสน ความสับสนนั้นปรากฏชัดขึ้นในใบหน้าของพวกเขา ผลที่ตามมาจากผลงานที่ย่ำแย่ มันช่างเลวร้ายเกินไป เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของการแสดงออกของสมาชิกศาลาวายุ หลิวจือซวนอดไม่ได้จะพูดน้ำเสียงต่ำว่า นี่นี่มันเข้มงวดเกินไปหรือไม่ เขาสัมผัสได้ถึงความโกรธที่กำลังก่อตัวขึ้นในสมาชิกบางคนของศาลาวายุ ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีใครเต็มใจที่จะยอมรับการทดสอบที่เข้มงวดเช่นนี้ โดยไม่ได้เตรียมใจมาก่อน หากข้อมูลนี้ได้แผ่กระจายออกไปยังเกาะวายุ คงทำให้เกิดความวุ่นวายอย่างแน่นอน ลู่เสียวและหานหยวนสบตากัน เห็นความสับสนในดวงตาของกันและกัน ในมุมมองของพวกเขา การกระทำของโจหยวนคือการทำร้ายศาลาวายุเสียเอง นี่เขาบ้าไปแล้วเหรอ คิ้วของมู่หลิวก็ขมวดเข้าหากัน เขานั้นยืนอยู่ข้างๆมู่ชิงหยางและพึมพำว่า นี่เขาไม่อยากฟื้นฟูศาลาวายุหรือไง ความคิดของเขาช่างง่ายเกินไป เขาเชื่อหรือว่าการขู่ด้วยไม้จะทำให้เชื่องได้ ถ้าเรื่องนี้ลุกรามบานปลาย แม้แต่หัวหน้าศาลาอย่างเขา ก็ไม่อาจจะระงับมันได้หรอก ท่ามกลางความโกลาหลที่รายล้อม ท่าทางโจหยวนไม่ได้แสดงความรู้สึกใดๆออกมาขณะที่เขากล่าวต่อ ตอนเนี้ยข้าได้กำหนดกฎเกณฑ์เสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปข้าจะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับผลประโยชน์ของศาลาวายุในอนาคต สมาชิกศาลาวายุ จะได้รับเหรียญต้นกำเนิด เจ็ดสิบ เหรียญทุกเดือน ถ้อยคำง่ายๆเหล่านี้เปรียบเสมือนคลื่นสึนามิที่ทำให้ทุกคนอยู่ที่นั่นตกตะลึง สมาชิกศาลาวายุที่ไม่เห็นด้วยในตอนแรกจ้องมองโจหยวนด้วยความตกใจ เหรียญต้นกำเนิดในตอนนี้แจกจ่ายเพียง ยี่สิบ เหรียญเท่านั้น นี่มันไม่ใช่หมายความว่าเพิ่มมากขึ้นถึงสามเท่าเลยเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แม้แต่การแสดงออกของหลิวจือส่วน เสียวหงและคนอื่นๆก็ยังหยุดนิ่ง ยกเว้นเย่ปิงหลิงและยี่ซิวซุย คนอื่นๆไม่สามารถพูดอะไรได้ เพราะมีเสียงดังอื้ออึงไปทั่วหูของเขา ผู้ที่มาใหม่ทั้งหมด แม้แต่ผู้ที่อยู่ในรายชื่อสภาวะขุมพลังจิตกว่า สามสิบ คน ต่างตกตะลึงและไม่เชื่อกันอย่างมาก เจ็ดสิบ เหรียญต่อเดือน เป็นไปได้เหรอ นี่มันมากกว่าสาราเพลิงถึง ยี่สิบ เหรียญเลยนะ เป็นไปได้ยังไง ลู่เซียวเองก็ตกตะลึงเช่นกัน เป็นเวลาหลายวินาที ไม่นานหลังจากนั้น ท่าทางของเขาก็มืดมนลงขณะที่เขาพูดอย่างเย็นชา ผู้นำศาลาโจหยวน เจ้าตั้งใจจะก่อความวุ่นวายใช่หรือไม่ ศาลาวายุของเจ้าให้ผลประโยชน์เช่นนี้ด้วยเหตุผลอันใด เจ้าคิดว่าทุกคนมาที่นี่เป็นคนโง่เหรอ หากความมั่นใจของเจ้ามาจากอัครามารดาแห่งวายุ ข้าบอกได้แค่ว่าเป็นเรื่องเพ้อฝัน หานหยวนยังหัวเราะเยาะเย้ย โดยเขาเข้าใจว่าโจหยวนกำลังพยายามสร้างความฮือฮาอยู่ คิ้วของมู่หลิวขมวดเข้าหากันแน่น ในขณะที่ดวงตาของเขามีความผันผวนอย่างไม่ชัดเจน ผู้ที่มาใหม่ต่างจ้องมองโจหยวนด้วยความสับสน แต่จากลักษณะภายนอก พวกเขาไม่เชื่อคำพูดว่าเป็นความจริง ท้ายที่สุดแล้ว ลู่เซียวก็มีเหตุผล สาราวายุไม่สามารถจ่ายผลประโยชน์ดังกล่าวได้ ภายใต้สายตากังขาของฝูงชน โจหยวนกล่าวช้าๆ อัครามารดาแห่งวายุนั้นไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนการจ่ายดังกล่าวได้จริงๆนั่นล่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมข้ายังมีเรื่องอื่นที่ต้องประกาศอีก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สาราวายุของเราจะเริ่มขายอัคราหยวนอีกสามประเภท ด้วยการโบกแขนเสื้อ ชิ้นหยกสามชิ้น ซึ่งแต่ละชิ้นมีอักษรอัคราหยวนจารึกไว้ก็บินออกมาลอยอยู่ตรงหน้าเขา ทั้งสามนี้คืออัครามารดาแห่งเพลิง อัครามารดาแห่งพฤกษา และอัครามารดาแห่งคีรี พวกมันเป็นแบบเดียวกันกับอัครามารดาแห่งวายุ และข้าเรียกพวกมันว่าอัคราแห่งมารดาทั้งสี่ ผลของพวกมันคล้ายกับอัครามารดาแห่งวายุ และพวกมันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการรวบรวมเครื่องหมายหยวนได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกมันถูกสร้างขึ้นเป็นพิเศษสำหรับเขตอื่นๆทั้งสามของหอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณ เสียงโจหยวนฟังดูสงบนิ่ง แต่กลับรู้สึกเหมือนเสียงฟ้าร้องที่ดังสนั่นไปทั่วสถานที่ ครั้งนี้การแสดงออกของลู่เซียวและฮั่นหยวนก็เปลี่ยนไปในที่สุด ขณะที่ความหวาดกลัวปรากฏชัดในดวงตาของพวกเขา จู่ๆลู่เซียวซึ่งมีสีหน้าซีดเผือดก็ตะโกนว่า เป็นไปไม่ได้ โจหยวน เจ้ารู้ถึงผลที่ตามมาจากการโกหกผู้มาใหม่หรือไม่ ลู่เซียวซึ่งโดยปกติแล้วมีความมั่นใจและไม่เคยหวั่นไหว ได้สูญเสียความสงบนิ่งของเขาไป เพราะเขาเข้าใจอย่างชัดเจนว่าคำพูดโจหยวนนั้นหมายถึงอะไร หากกล่าวได้ว่าอัครามารดาแห่งวายุทำให้สาราเพลิงต้องเจ็บปวด อัคราใหม่ทั้งสามก็จะดึงลากถอนโคนของเขาได้อย่างสมบูรณ์ รากฐานที่แข็งแกร่งของสาราเพลิงนั้นอยู่ที่การขายอัคราจับเครื่องหมาย แต่ด้วยการเปิดตัวของอัคราแห่งบารดาทั้งสี่ซึ่งมีประสิทธิภาพถึงสองเท่าของอัคราจับเครื่องหมายนั้น ความสนใจในอัคราจับเครื่องหมายก็จะลดลงเป็นศูนย์อย่างแน่นอน โจหยวนหัวเราะขนาดโบกแขนเสื้อ ชิ้นหยกหลายชิ้นบินไปทางสาราทั้งสี่และให้สมาชิกทั้งหมดรับเอาไว้ นี่เป็นของฟรีที่ให้ทุกคนสามารถทดลองใช้ได้ แล้วเจ้าจะรู้ว่าข้าโกหกหรือเปล่า ท่าทีเฉยเมยของเขาทำให้หัวใจลู่เซียวและฮั่นหยวนจมดิ่ง โจหยวนไม่ได้โกหกจริงๆเหรอ สมาชิกสาราเพลิงและสาราคีรีตารู้สึกสูญเสียหลังจากได้รับไป ในทางกลับกัน สมาชิกสาราพฤกษาต่างคว้าชิ้นหยกด้วยความยินดี แม้แต่มู่หลิวและมู่ชิงหยางยังคว้าชิ้นหนึ่ง ไปด้วยตนเองที่สายตาตื่นเต้น พวกเขาเข้าใจดีว่าสิ่งนี้จะสร้างคลื่นลูกใหญ่ขนาดไหนในสาราทั้งสี่ นี่คือไพ่ลับของโจหยวน มันช่างโหดร้ายถึงชีวิตเลย สถานที่ทั้งหมดกลายเป็นความวุ่นวาย ด้วยอักขระแห่งมารดาทั้งสี่นี้ สาราวายุจะมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดในอนาคต ในทางกลับกัน เมื่ออักขระจับเครื่องหมายของสาราเพลิงถูกระงับ พวกเขาก็จะสามารถมอบสิทธิประโยชน์ดังกล่าวได้อย่างไร ตอนนี้พวกเขาจึงเข้าใจแล้วว่า เหตุใดโจหยวนจึงประกาศการประเมินที่เข้มงวดในก่อนหน้านี้ สมาชิกสาราวายุที่เคยไม่พอใจกับการกระทำของโจหยวน ในตอนนี้กลับหายใจแรงขึ้น ดวงตาของพวกเขาร้อนผ่านด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวัง การประเมินเพียงอย่างเดียวภายใต้การล่อลวงด้วยเหรียญต้นกำเนิด เจ็ดสิบ เหรียญต่อเดือน พวกเขาเต็มใจที่จะทำมันแม้ว่าพวกเขาต้องเอาชีวิตเข้าเสี่ยงก็ตาม ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังตกลงกันว่าบุคคลทั่วไปไม่สมควรได้รับการปฏิบัติเช่นนั้น โจหยวนไม่สนใจหน้าซีดเผือดของลู่เซียวขณะที่เขาพูดต่อ ยอดขาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากอัคราแห่งมารดาทั้งสี่จะมอบให้กับสาราวายุเพื่อจ่ายผลประโยชน์ให้กับสมาชิกข้าจะเก็บไว้เอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะมอบให้กับรองหัวหน้าศาลาแม่ทัพใหญ่และรองแม่ทัพใหญ่สำหรับการสนับสนุนของพวกเขา หากใครรู้ว่ามีความสามารถเพียงพอที่จะเป็นแม่ทัพใหญ่ในสาราวายุของข้าหรือแม้แต่รองหัวหน้าศาลาข้าก็ยินดีจะรับเจ้าอย่างยิ่งคำพูดเหล่านี้มุ่งเป้าไปที่ผู้จัดอันดับในรายชื่อสภาวะขุมพลังจิตประมาณ สามสิบ คนอย่างชัดเจนประสิทธิภาพของมันนั้นเกินความคาดหมายโจหยวนมองเห็นประกายความทะเยอทะยานในดวงตาของพวกเขาในทันทีแม้แต่ซางเซียวหลิงและอีกสามคนก็ยังรู้สึกถูกล่อลวงโจหยวนปรบมืออย่างไม่ใส่ใจและกล่าว ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มการคัดเลือกกันเลยผู้มาใหม่ที่สนใจและตรงตามเกณฑ์ของเราสามารถลงทะเบียนได้เลยสถานที่เงียบสงบลงไปชั่วขณะแต่มันกินเวลาเพียงชั่วพริบตาเพียงเสี้ยววินาทีต่อมาทุกคนก็เห็นหญิงสาวที่ชื่อซางเซียวหลิงรีบวิ่งไปที่โต๊ะของสาราวายุอย่างเด็ดขาด ข้าหวังว่าจะเข้าร่วมสาราวายุเสียงแหบๆของนางดังขึ้นโดยไม่ลังเลการกระทำของซางเซียวหลิงนั้นเหมือนการจุดชนวนระเบิดความเงียบนั้นถูกทำลายลงในทันทีขณะที่ร่างหลายร่างพุ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่งไหลบ่าเข้าสู่ศาลาวายุ ข้าเข้าร่วมเหมือนกันข้าก็อยากเข้าร่วมศาลาวายุด้วยผู้นำศาลาโจหยวนโปรดรับข้าด้วยเถิดบรรยากาศนั้นระเบิดวุ่นวายไปหมดพื้นที่รับสมัครผู้มาใหม่คึกคักไปด้วยกิจกรรมขณะที่คลื่นมนุษย์สีดำไหลเข้าสู่พื้นที่ของศาลาวายุสมาชิกศาลาอีกสามศาลาต่างมองดูฉากนี้ด้วยสีหน้าตกตะลึงพวกเขาแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าศาลาวายุที่รู้จักกันในชื่อลานทิ้งขยะจะได้รับความนิยมอย่างล้นหลามก่อนหน้านี้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ศาลาเพลิงเท่านั้นที่จะได้เพลิดเพลินไปกับมันแต่เมื่อพวกเขานึกถึงผลประโยชน์ที่โจหยวนได้สัญญาเอาไว้แม้แต่ใจของพวกเขาเองก็เริ่มสั่นไหวมันช่างเย้ายวนใจเหลือเกินสมาชิกทั่วไปไม่เพียงแต่จะได้รับเหรียญต้นกำเนิดเจ็ดสิบเหรียญเท่านั้นแม้แต่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็จะได้รับส่วนแบ่งจากการขายอัครามารดาทั้งสี่นี่เป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลยจริงๆภายใต้ความยั่วยุเช่นนี้สมาชิกของศาลาอีกสามแห่งที่เหลือจะไม่หวั่นไหวได้อย่างไรรอยยิ้มสดใสปรากฏบนมุมปากโจหยวนขณะที่เขาเฝ้าดูฝูงชนที่พุ่งเข้ามาเขาถอยหลังไปสองสามก้าวขณะที่ยี่ซิวซุยและยี่ปิงหลิงเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อต้อนรับและประเมินผู้มาใหม่ใกล้ๆกันนั้นการแสดงออกของลู่เซียวและหานหยวนนั้นเปลี่ยนไปอย่างดุเดือดเป็นพิเศษในความจริงบนใบหน้าหล่อเหลาตามปกติของลู่เซียวก็เริ่มบิดเบี้ยวแล้ว นั่นก็คือถึงแม้ว่าโจหยวนจะเอาชนะเฉินเป่ยเฟิงได้ในไม่กี่วันก่อนหน้านี้แต่ลู่เซียวก็ไม่เคยปฏิบัติกับเขาในฐานะภัยคุกคามแม้ว่าปกติลู่เซียวจะยิ้มเมื่อเผชิญหน้ากับโจหยวนแต่ก็มีร่องรอยของความเฉยเมยและความดูถูกซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากนั้นนี่คือสภาพจิตใจที่ทำให้ลู่เซียวไม่กลัวที่จะทำให้โจหยวนต้องโกรธเคืองและกล้าใช้ทุกวิธีการที่เขาต้องการเขาถูกจัดอันดับในลำดับที่เก้าในรายชื่อสภาวะขุมพลังจิตแห่งสวรรค์หุนหยวนนอกเหนือจากการเป็นยอดฝีมือระดับสภาวะขุมพลังจิตอันดับหนึ่งในกลุ่มคนรุ่นใหม่ของอาณาจักรเทียนหยวนแล้วเขายังมีชื่อเสียงมากแม้แต่ในสวรรค์หุนหยวนในทางกลับกัน โจหยวนเป็นเพียงหัวหน้าสาราเพิ่งได้รับการแต่งตั้งสุดท้ายแล้วถึงแม้โจหยวนจะรู้ว่าเขาจะทำอะไรใส่แล้วโจหยวนจะกล้าทำอะไรคืนกันเขาจะทำอะไรกับลู่เซียวผู้ยิ่งใหญ่ได้เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าการโต้กลับจากคนที่เขาเหยียดหยามจะโหดร้ายขนาดนี้การปรากฏตัวของอัคราแห่งมารดาทั้งสี่ทำให้สาราเพลิงพ่ายแพ้อย่างแน่นอนลู่เซียวสูดลมหายใจเข้าลึกระงับความโกรธที่ฝังลึกอยู่ในใจเฝ้าดูผู้มาใหม่แห่กันไปที่ด้านของศาลาวายุเขารู้ว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้มันดำเนินต่อไปได้ไม่เช่นนั้นแล้วสาราเพลิงจะกลายเป็นตัวตลกและตระกูลเทียนหุนจะตำหนิเขา เขาเข้าใจอย่างชัดเจนว่าสาราทั้งสี่มีความสำคัญต่อตระกูลเทียนหุนมากเพียงใดสาราทั้งสี่เป็นตัวแทนของอนาคตของอาณาจักรเทียนหยวนถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่หากสาราเหล่านี้สามารถสร้างผู้อาวุโสได้สักสองสามคนในอนาคต ทำได้ดีข้าไม่เคยคิดว่าหัวหน้าสาราโจหยวนจะซ่อนอัคราแห่งบารดาทั้งสี่ได้จนถึงกระทั่งตอนนี้เสียงเย็นชาลู่เซียวดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่ตื่นเต้นผู้คนมาใหม่จำนวนมากฟื้นคืนสติขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงของเขาขณะสายตาพวกเขาเริ่มสั่นไหวในความคิดพวกเขารู้ว่าสาราเพลิงลู่เซียวเป็นสาราที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสาราทั้งสี่โจหยวนกล่าวอย่างใจเย็น จริงๆแล้วข้าไม่ได้วางแผนจะใช้เรื่องนี้หรอกแต่การใช้อำนาจเผด็จการของเจ้าผู้เป็นหัวหน้าศาลาบังคับให้ข้าต้องทำเจ้าไม่สามารถตำหนิข้าได้เดิมทีเขาไม่ต้องการทำอะไรเกินเลยจนอาจทำลายโอกาสในการคืนความสัมพันธ์เขาต้องการเปิดเผยอัครามารดาแห่งวายุและอัครามารดาแห่งพฤกษาเท่านั้นและยกตลาดครึ่งหนึ่งให้กับลู่เซียวแต่ช่างน่าเสียดายลู่เซียวดูเหมือนจะไม่สนใจเขาเลยและทดสอบขีดจำกัดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยกลอุบายมากมายในความเป็นจริงลู่เซียวยังใช้กลอุบายชั้นต่ำในการแพร่กระจายข่าวลือด้วยซ้ำ เนื่องจากอีกฝ่ายไม่มีเจตนาที่แสดงความเมตตาจึงไม่มีเหตุผลอีกต่อไปที่โจหยวนจะพยายามเป็นคนดีไม่เช่นนั้นเขาจะเหยียบหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าท้ายที่สุดแล้วอารมณ์ของเขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเช่นกันลู่เซียวหัวเราะออกมาอย่างไม่กังวลขณะที่เขากล่าวว่า ครั้งนี้ข้าประเมินผิดไป แต่ข้าหวังว่าหัวหน้าสาราโจหยวนจะยังมีไม้ตายอันน่าทึ่งที่จะใช้ในการต่อสู้ชิงตำแหน่งผู้นำสาราในอีกสี่เดือนข้างหน้า ไม่เช่นนั้นแล้วหัวใจของผู้มาใหม่จำนวนมากสั่นสะท้านเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งในคำพูดของลู่เซียวเมื่อลู่เซียวได้เข้ารับตำแหน่งผู้นำศาลาทั้งสี่ภายในสี่เดือนศาลาทั้งสี่จะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาแม้แต่หัวหน้าศาลาวายุก็ยังต้องอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของลู่เซียวเมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นโจหยวนก็จะไม่มีสิทธิ์ทำอะไรอีกต่อไปไม่ว่าลู่เซียวจะทำอะไรก็ตามเนื่องจากผู้นำศาลาเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดลู่เสียวขู่โจหยวนขณะเดียวกันก็เตือนผู้มาใหม่ให้ตัดสินใจอย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้น เหมือนมีถังน้ำเย็นถูกเทลงมาในบรรยากาศที่ตื่นเต้นความลังเลใจปรากฏในสายตาของบุคคลจำนวนมากดวงตาของหลิงเฟิงและหยวนเทียนกังก็ยังเปล่งประกายในความคิดเฟิงซีกล่าวอย่างแผ่วเบาว่า สหาย ทางเลือกของซางเสี่ยวหลิงดูเหมือนจะหุนหันพลันแล่นไปหน่อย เราไม่ควรตัดสินใจโดยอะไรหุนหันพลันแล่นไป ควรพิจารณาอนาคตอีกด้วย หลิงเฟิงหันไปมองเขาและกล่าวว่า เจ้าพูดแบบเนี้ยเพราะสาราเพิงได้คุยกับเจ้ามาก่อนหน้าแล้วไม่ใช่หรือ เฟิงซีเผยรอยยิ้มที่หมดหนทาง แต่พวกเจ้ามีใครปฏิเสธได้ไหมว่าหัวหน้าสาราลู่เซียวคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เฟิงหลิงและหยวนเทียงกังเงียบไป พวกเขาไม่ได้มาจากกลุ่มที่มีอำนาจใดๆ และต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เพื่อให้ได้โอกาสเข้ามาในสาราทั้งสี่ หากลู่เซียวกลายเป็นผู้นำสาราในอนาคต การทำให้เขาขุ่นเคืองที่นี่จะเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดหรือไม่ แต่ผลประโยชน์ของสาราวายุก็น่าดึงดูดใจเป็นอย่างมาก มันน่าดึงดูดใจมากเกินไป โจหยวนสังเกตเห็นบรรยากาศที่ตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างใจเย็น และพูดอย่างเฉยเมย หัวหน้าศาลาลู่เซียว ไม่มีสิ่งใดที่แน่นอน เฉินเป่ยเฟิงก็ไม่เชื่อมาก่อนว่าตำแหน่งหัวหน้าสาราวายุจะเป็นของข้า ลู่เซียวส่ายหัวก่อนจะถอนหายใจ เจ้าจะต้องเสียเงินมหาศาล หากเปรียบเทียบข้ากับเฉินเป่ยเฟิง โจหยวนไม่เสียเวลาพูดอะไรกับลู่เซียวอีก สายตาของเขาหันไปที่กลุ่มคนที่มาใหม่แล้วพูด ถูกต้องแล้ว มีบางอย่างที่ข้าลืมบอกไปในก่อนหน้านี้ ข้าต้องขอบคุณหัวหน้าศาลาลู่เซียวที่ทำให้ข้านึกขึ้นมาได้ ความจริงก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นใช้กับอัครามารดาทั่วไปเท่านั้น ข้ายังสามารถผลิตอัคราระดับสูงที่เพิ่มประสิทธิภาพได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ฮะ แต่ข้ามีไม่มากนักหรอก ดังนั้นจึงขายให้คนนอกไม่ได้จริงๆ ข้าได้ทำเก็บเอาไว้เป็นสวัสดิการสำหรับสมาชิกสาราวายุที่โดดเด่นและคนระดับสูงเท่านั้น แต่เท่านั้นก็คงเพียงพอแล้วละ หลังจากเสร็จสิ้นเขาได้นั่งลงบนเก้าอี้ สถานที่ดังกล่าวเงียบสงบลงอีกครั้ง จากนั้นทุกคนก็ได้แต่เฝ้าดูผู้คนกว่า ยี่สิบ คนเดินออกจากกลุ่มคนที่มาใหม่ที่อยู่ในรายชื่อสภาวะขุมพลังจิต เขาเดินอย่างช้าๆ แต่แน่วแน่ไปยังด้านสาราวายุ ผู้มาใหม่คนอื่นๆก็เบียดเสียดเช่นกัน แม้ว่าพวกเขาจะมีความกระตือรือร้นน้อยกว่าแต่ก่อน แต่ทุกคนบอกได้ว่าพวกเขาก็มีความมุ่งมั่นมากขึ้น ลิงเฟิงและหยวนเทียนกังถอนหายใจยาวก่อนจะพูดกับเฟิงซีว่า พวกเราต้องขออภัยด้วย เราปฏิเสธข้อเสนอนี้ไม่ได้ ดังนั้นทั้งสองจึงรีบหันหลังแล้วเดินไปที่สาราวายุ การแสดงออกของเฟิงซีขึ้นขึ้นลงลงอย่างไม่แน่นอน ขณะที่เขาจ้องมองไปที่ด้านหลังของพวกเขา แม้แต่ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าไม่สามารถต้านทานการล่อลวงดังกล่าวได้ แต่ในที่สุดก็ต้องถอนหายใจด้วยความผิดหวัง เพราะได้สัญญากับลู่เซียวไว้แล้วว่าจะเข้าร่วมสาราเพลิง หากเขาผิดคำพูดในตอนนี้ ลู่เซียวจะต้องโกรธเขาอย่างแน่นอน และลู่เซียวเป็นคนที่เขาไม่สามารถล่วงเกินได้แม้กระนั้นก็ตาม เขาไม่ต้องการที่จะคิดถึงความเสียใจที่เขารู้สึกอยู่ในตอนนี้ ผู้ที่มาใหม่ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มุ่งสู่สาราวายุ ลู่เซียวกำหมัดแน่น ในขณะที่ร่างของเขาสั่นไหว อารมณ์ในหัวใจของเขาเกือบจะทำให้เขาระเบิดด้วยอารมณ์โกรธ แต่ในขณะนี้เขาปรารถนาอย่างสุดซึ้งว่าเขาจะสามารถฆ่าโจหยวนที่นั่นได้ แต่ในที่สุดเขาก็หักห้ามใจตนเองเอาไว้ เขาจ้องดูโจหยวนอย่างลึกซึ้ง ความเย็นชาในดวงตาของเขารุนแรงมากจนสามารถทำให้เลือดแข็งตัวได้เลยลู่เซียวรู้ว่าวันนี้เขาได้พ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง ไม่เป็นไร นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น โจหยวน หลังจากผ่านไปสี่เดือน เจ้าจะเข้าใจว่าการกระทำของเจ้าในวันนี้ช่างโง่เขลาเพียงใด เมื่อสิ่งนั้นได้เกิดขึ้น เจ้าคงได้แต่หวังว่าเจ้าจะไม่เคยทำให้ข้าขุ่นเคือง ผลลัพธ์ของพิธีต้อนรับผู้มาใหม่แผ่กระจายอย่างรวดเร็วภายในศาลาทั้งสี่ไม่น่าแปลกใจที่ทำให้ทุกคนเงียบ แม้แต่สมาชิกศาลาวายุยังตกตะลึงกับข่าวนี้จนไม่สามารถกลับคืนสู่สติได้ชั่วขณะ ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าศาลาวายุที่เคยถูกเรียกว่าลานทิ้งขยะของพิธีผู้มาใหม่จะกลายเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ ผลงานนั้นยอดเยี่ยมมากจนแม้แต่ศาลาเพลิงก็ยังมืดลงเมื่อเปรียบเทียบกัน แน่นอนว่าสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือผลประโยชน์ใหม่ของศาลาวายุและการปรากฏตัวของอัคราแห่งมารดาทั้งสี่เงินรายเดือนเจ็ดสิบเหรียญต้นกำเนิดถือเป็นเงินเดือนที่สูงสุดนับตั้งแต่มีการก่อตั้งศาลาทั้งสี่มาสมาชิกศาลาวายุดีใจจนแทบคลั่งส่วนศาลาพฤกษาก็ได้แต่ต่างอิจฉาในขณะที่สมาชิกศาลาเพลิงและศาลาคีรีต่างอิจฉาสุดๆหลายคนบ่นอย่างขมขื่นและตั้งคำถามว่าสมาชิกศาลาวายุมีสิทธิ์อะไรถึงได้รับสิทธิประโยชน์ดังกล่าวโดยรู้สึกว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์แต่ความอิจฉาของพวกเขาก็ไร้ประโยชน์นักเพราะพวกเขาทั้งหมดเข้าใจว่าการปรากฏตัวของอัครามารดาทั้งสี่ทำให้สาราวายุมีความมั่นใจที่จะมอบผลประโยชน์ดังกล่าวได้ยิ่งไปกว่านั้นทรัพยากรเหล่านี้ไม่ได้ถูกมอบโดยผู้อาวุโสแต่ได้รับจากสาราวายุเองแม้ว่าหลายๆคนยังคงค่อนข้างสงสัยเกี่ยวกับประสิทธิภาพของอัคราแห่งมารดาทั้งสี่แต่ความสงสัยของพวกเขาก็หมดไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อมีคนมากขึ้นเรื่อยๆได้ริมรสความหวานของอัคราเหล่านั้นด้วยตนเองหลังจากที่สาราวายุเริ่มขายอัคราเหล่านี้อย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันต่อมาด้วยเหตุนี้อัคระมารดาทั้งสี่จึงได้รับความนิยมอย่างล้นหลามอย่างรวดเร็วในเกาะวายุชั้นบนสุดของศาลาที่พักหัวหน้าศาลาโจหยวนจ้องมองลานฝึกรอบทะเลสาบราวกับกระจกนั้นแม้ว่าสมาชิกที่เคยมาที่นี่เพื่อฝึกฝนในอดีตแล้วก็ตามแต่เทียบไม่ได้เลยกับช่วงเวลานี้มีผู้คนมากมายในสถานที่แห่งนี้ทำให้ดูดังกับว่าสถานที่แห่งนี้ได้รับความนิยมอย่างมากสมาชิกศาลาวายุคลั่งไคล้ตั้งแต่เจ้าแจ้งระบบการประเมินพวกเขาก็ฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งขึ้นทุกวันนอกจากโจหยวนแล้วยี่ซิวซุยสังเกตฉากที่อยู่ตรงหน้านางด้วยขณะที่มือของนางปิดบังรอยยิ้มจางๆแล้วมีใครคัดค้านอะไรหรือไม่โจหยวนถามการประเมินนั้นเข้มงวดมากและใครก็ตามที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะเสี่ยงถูกไล่ออกจากศาลาวายุดังนั้นสมาชิกบางคนจึงมาที่ที่พักของหัวหน้าศาลาเพื่อร้องเรียนเมื่อสองสามวันก่อนยี่สิวซุยได้ตอบว่า แน่นอนแต่การคัดค้านของพวกเขาก็ไร้ประโยชน์การคัดค้านใดๆก็ตามจะไร้ผลเพราะการประเมินที่เข้มงวดนั้นมาพร้อมกับผลประโยชน์ที่น่าอิจฉาไม่มีใครยินดีจะยอมสละเงินรายเดือนเจ็ดสิบเหรียญต้นกำเนิดแม้ว่าพวกเขาจะต้องแลกด้วยการฝึกอย่างหนักก็ตามผู้ที่คัดค้านส่วนใหญ่มักจะเป็นพวกเกาะกินอยู่แล้วแม้จะไม่มีโจหยวนเข้ามาแทรกแซงคำคัดค้านของพวกเขาก็จะถูกตอบโต้โดยสมาชิกสาราวายุคนอื่นๆอีกจำนวนมากในไม่ช้าอยู่ดี โจหยวนพยักหน้าเล็กน้อยเพื่อแสดงความเห็นชอบก่อนจะหันกลับไปมองกลุ่มคนที่อยู่ข้างหลัง นอกจากเซียวหง ลู่หมิงเย่ และแม่ทัพใหญ่คนอื่นๆแล้ว ยังมีใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยอีกสามคน พวกเขาเป็นสมาชิกใหม่ที่เข้าร่วมศาลาวายุเมื่อไม่กี่วันก่อน เซียวหลิง หลิงเฟิง และหยวนเทียนกัง เนื่องจากความแข็งแกร่งของพวกเขา โจหยวนจึงมอบตำแหน่งรองแม่ทัพใหญ่ให้พวกเขาหลังจากเข้าร่วมศาลาวายุ เมื่อพวกเขาตั้งหลักปักฐานในศาลาวายุได้อย่างเหมาะสม ก็จะเลื่อนตำแหน่งให้อย่างเหมาะสมในอนาคต ในส่วนของการประเมิน หากพบว่าสมาชิกที่ขาดหายไปในส่วนของเจ้าเกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็จะส่งผลต่อการประเมินผลงานของพวกเจ้าในฐานะผู้บังคับบัญชา ดังนั้น อย่าลืมจับตาผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเจ้าให้ดี โจหยวนกล่าว เซียวหงและคนอื่นๆรับคำสั่งอย่างนอบน้อม พวกเขาแสดงความกระตือรือร้นอย่างมาก นับตั้งแต่ทราบเกี่ยวกับส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่พวกเขาได้รับจากการขายอัครามารดาทั้งสี่ หลังจากพูดจบ โจหยวนก็โบกมือให้พวกเขาออกไป แต่กลุ่มคนเหล่านั้นก็ยังไม่ยอมขยับ พวกเขามองไปทางโจหยวนด้วยความกังวล ไอ้เจ้าเด็กโลภมาก โจหยวนด่าด้วยน้ำเสียงใจดี เขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ ชิ้นหยกจำนวนหนึ่งก็กระเด็นออกไปในทันที เซียวหงและคนอื่นๆรีบคว้าชิ้นหยกในทันทีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าพวกเขา สิ่งเหล่านี้คืออัครามารดาแห่งวายุระดับสูง ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าทั่วไป สิบเปอร์เซ็นต์ และไม่สามารถหาซื้อได้ ขอบคุณหัวหน้าศาลา เมื่อได้รับอัครามารดาแห่งวายุระดับสูง ทั้งกลุ่มก็แยกย้ายกันในทันที หลังจากแสดงความขอบคุณ หลังจากที่พวกเขาจากไปแล้ว เย่ปิงหลิงก็พูดเบาๆว่า ข้าได้ยินมาว่าสาราเพลิงและสาราคีรีได้ห้ามการซื้อขายอัคราแห่งบารดาทั้งสี่ การขายอัคราแห่งบารดาทั้งสี่นั้น ขายได้เฉพาะในสาราวายุและสาราพฤกษาเท่านั้น โจหยวนไม่แปลกใจ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ลู่เสียวคงไม่นั่งเฉยๆ ที่จะดูอัคราทั้งสี่ทำร้ายตลาดอัคราจับเครื่องหมาย พวกเขาไม่สามารถหยุดยั้งมันได้หรอก โจหยวนส่ายหัว แม้ว่าสมาชิกหลายคนของสาราเพลิงจะมาจากตระกูลเทียนหุน แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ วิธีเผด็จการของลู่เซียวจะได้ผลเพียงชั่วคราวเท่านั้น และหากยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป ส่วนใหญ่จะเริ่มรู้สึกไม่พอใจมากขึ้น เมื่อความไม่พอใจถึงจุดหนึ่ง พวกเขาก็จะไม่สามารถระงับมันได้อีกต่อไป เขาจะทำอะไรได้กัน เมื่ออัคราแห่งมารดาทั้งสี่มีประสิทธิภาพมากกว่าอัคราจับเครื่องหมายถึงสองเท่า การห้ามไม่ให้ใช้อัคราแห่งมารดา ก็เหมือนกับการเสียเวลาฝึกฝนสำหรับสมาชิกศาลาทั้งสี่เช่นเรา เวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด และการขวางทางการฝึกฝน ก็เหมือนกับการฆ่าพ่อแม่ด้วยซ้ำ ยี่สิวซุยพยักหน้าเห็นด้วย ถูกต้อง ลู่เสียวไม่สามารถหยุดมันได้ หากเขายังมีสติดีอยู่ เขาจะต้องปิดตาข้างหนึ่งในเรื่องนี้ หรือไม่ก็ลดราคาของอัคราจับเครื่องหมายลง แต่ถึงแม้จะทำเช่นนั้น เขาก็ไม่สามารถสั่นคลอนตำแหน่งของอัคราแห่งมารดาได้ หากเขาจะโทษใครสักคน เขาก็ได้แต่โทษเจ้าเท่านั้นละที่สร้างอัคราแห่งมารดาขึ้นมา ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าอัคราจับเครื่องหมายมาก ยี่สิวซุยเม้มริมฝีปากเป็นรอยยิ้ม ขณะจ้องมองโจหยวนด้วยความชื่นชม ลู่เสียวควรจะเหนือกว่าโจหยวนทั้งในด้านความแข็งแกร่งและชื่อเสียง แต่โจหยวนกลับสามารถระงับไว้ได้ในการต่อสู้แย่งชิงอำนาจ ลู่เสียวอาจจะรู้สึกหงุดหงิดมากในตอนนี้ แต่พูดตามตรงแล้วก็ไม่มีอะไรที่เขาทำได้ เย่ปิงหลิงพยักหน้าเช่นเดียวกัน ในไม่ช้านางก็เริ่มกังวล ตอนนี้เราได้เปรียบ แต่ข้ายังกังวลเกี่ยวกับการต่อสู้ผู้นำสาราทั้งสี่ในอีกสี่เดือนข้างหน้า สีหน้ายี่สิวซุยจริงจังขึ้น นี่เป็นประเด็นสำคัญจริงๆ หากลู่เซียวกลายเป็นผู้นำศาลาทั้งสี่ นั่นจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขา เพราะลู่เซียวมีสิทธิ์แทรกแซงกิจการของสาราวายุ ดวงตาโจหยวนหลีลงขณะที่เขากล่าวอย่างใจเย็น เราทำได้เพียงทำอย่างดีที่สุดนั่นเหรอ เย่ปิงหลิงหัวเราะอย่างขมขื่น ทำไมถึงง่ายดายขนาดนั้น ลู่เสียวไม่ใช่คนอย่างเฉินเป่ยเฟิง และอยู่อันดับที่เก้าในรายชื่อสภาวะขุมพลังจิตแห่งสวรรค์หุนหยวน หากเขาไม่ใช่สมาชิกของอาณาจักรเทียนหยวน เขาคงสามารถบดขยี้สาราวายุได้อย่างง่ายดายด้วยกำลัง แต่นางเข้าใจเช่นกันว่าพวกเขาไม่สามารถยอมแพ้ได้ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเริ่มคงที่แล้ว ข้าจำเป็นจะต้องมุ่งเน้นเวลาทั้งหมดของข้าไปที่การฝึก โจหยวนหัวเราะเบาๆ เขาเคยยุ่งอยู่กับการผลิตอักขระแห่งมารดาทั้งสี่และไม่มีเวลาฝึกฝนมากนัก หากเขาไม่เริ่มในตอนนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะหยุดยั้งลู่เซียวได้ภายในสี่เดือน ยี่ซิวซุยกล่าวว่า ตกลง การฝึกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ หากเจ้าสามารถไปถึงสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงได้ เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องกลัวลู่เซียว เย่ปิงหลิงมองและถามขึ้นอย่างกระทันหัน เนื่องจากเจ้าสร้างอักขระวิญญาณแห่งวายุสำเร็จแล้ว เจ้าควรเลือกอักขระที่สอง เจ้าคิดว่าอักขระตัวไหนอยู่ในใจเจ้า หลังจากสร้างสัญลักษณ์อักขระได้หนึ่งอันสำเร็จ สมาชิกสาราจะได้รับอนุญาตเข้าไปในอีกเขตอีกสามแห่ง โจหยวนตกอยู่ในความคิด อักขระวิญญาณพฤกษาสามารถเพิ่มการฟื้นตัว แต่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับข้านัก เนื่องจากตัวเขานั้นมีตราไม้เขียวไทยี่ อักขระวิญญาณคีรีสามารถเพิ่มความสามารถในการป้องกันของเขาได้เป็นอย่างมาก แต่แน่นอนว่ามันก็ไม่ใช่ลำดับความสำคัญ เนื่องจากเขามีร่างศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน ดังนั้นจึงเหลือเพียงอักขระวิญญาณเพลิงเท่านั้น อักขระวิญญาณเพลิงจะมอบพลังระเบิดที่ซ่อนอยู่ให้กับพลังหยวนของบุคคล และเพิ่มความสามารถในการทำลายล้าง ซึ่งเหมาะกับโจหยวนเป็นอย่างยิ่ง แน่นอนว่าเขาจะต้องเข้าไปในเขตเพลิงของสาราเพลิง และเริ่มฝึกฝนอักขระวิญญาณเพลิง แต่โจหยวนก็ไม่ได้กังวล ที่นี่คืออาณาจักรเทียนหยวน และลู่เซียวก็ไม่กล้าทำอะไร ไม่ว่าเขาจะเกลียดโจหยวนมากแค่ไหนก็ตาม ไม่เช่นนั้นแล้ว เขาอาจจะไม่สามารถรักษาตำแหน่งของเขาในฐานะหัวหน้าสาราเพลิงได้ เขาเชื่อจริงหรือว่าโจหยวนไม่มีผู้สนับสนุนในอาณาจักรเทียนหยวน แน่นอนโจหยวนรู้ดีว่าเขาก็ควรระมัดระวังตัวต่อไป ในขณะที่ความคิดต่างๆหมุนวนอยู่ในหัวของโจหยวน โจหยวนก็ได้ตัดสินใจและยิ้มให้กับสาวทั้งสอง อักขระที่สองที่ข้าจะไปก็คือ อักขระวิญญาณเพลิง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สามร้อยยี่สิบสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปไหนไม่ไปก็จะไปไปแย่อีกเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ